เรามาเที่ยวที่วัดถ้ำปลา แล้วคือแบบมันสูงมาก จากตรงนี้ที่เราเดินขึ้นมา เมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายนะตอนเดินขึ้นคือ เป็นคนกลัวความสูง แต่ตอนนี้ก็มีบันไดให้ขึ้นอีกนิดนึง ก็เข้าไปขึ้นไปชมวิวนะคะ คือตอนนี้เหนื่อยหอบมาก โอ้โห ถึงกันแล้วเหรอ กำลังถ่ายวิดีโอเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย
มันจะประเทศลาว มันก็จับอะไรได้
ไม่ได้พ่อเสียว
เดี๋ยวมันตกแล้วมันก็ตาย
เออเดี๋ยวมันตกอ่ะ
อ้าว มาถึงจุดชมวิวกันแล้วครับ
ดูตรงนู้น
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย
อันไหนประเทศลาวอ่ะพ่อ
โอ้โห
จับนี่ไว้
โอ้โห วิวสวยครับผม
ประเด็นอันไหนประเทศลาวอ่ะ
ตกไปพ่อหาไม่เจอด้วย
พ่ออันไหนประเทศลาวเหรอ
ภูเขา
อานาเดี๋ยวอาถ่ายรูปให้เร็ว
ภูเขาลูกนั้นมั้ง
อยากจะลงเลย
ภูเขาลูกนั้น
อาถ่ายรูปเร็ว 1 2 3หันหน้ามาหน่อย 1 2
ไอแดงอะ
1 2โอ้โห วิวอย่างสวย
แล้ว หัว แดงพูดเลย
ตอนลงนี่ดิทำไงอ่ะ
ใจเย็นๆสิเพิ่งลงสิ
ไปละ
กว่าจะถึงเดี๋ยวให้เราพักก่อนนั่งนี่ ไม่นั่งบนนี่ดิ
เหนื่อยอ่ะ
ตอนนี้กำลังจะลงแล้วนะคะ ทางก็แบบ <laughs> น่ากลัว ไม่ตะกี้เขาบอกว่ามีพระอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ อุ้ยเข้าไปได้อยู่มั้งตรงนั้นน่ะ ไปไหมล่ะ อ้าว หันหน้ามาหน่อย ไปอีกหน่อยเร็วไปถ่ายรูปเร็ว
ไปโน่นเลยอ่ะ
แต่คลิปอามาถึงแล้ว
อุ้ยมันสวยมากนี่อาถ่ายคลิปนะ 1 2 3โอเค โอ้โห รูปนี้พอเด่นหรอ
มาสู้ๆเร็วมาสู้ๆมาสู้ๆอย่างนี้ถึงแล้ว
เดี๋ยวเร็ว 1 2 3เร็ว 1สู้ๆ อิงมอนท่า lead เหรอ leader เหรอ
ลงมาอยู่เนี่ย
<laughs> เออ โอ้โห ตรงนี้นะบอกเลยว่าสวยมากอิงดอย
พอแล้วพ่อไม่ต้อง
เราก็จะเดินเข้าไปในถ้ำแล้วนะคะ อันนี้คือวัดถ้ำปลานะคะ ที่บ้านถ้ำ อำเภอแม่สายนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้เลย อีมอนตื่นเต้นไหมอีมอนตื่นเต้นไหม
ไม่มีคนดูนั้น
เออ มันมืดมากเลยนะอาว่า
เอาไฟฉายอาไม่รู้เลย
<laughs> อาต้องเปิดแฟลชเหรอ
นี่เราจะโชว์ไฟ
อ๋อหน้านี้เขาไม่น่าจะเที่ยวเพราะว่ามันเป็นน้ำ
อ๋อ เออ ใช่ใช่
มันมีน้ำ
โอ้ ได้ยินเสียงน้ำไหลเลยนะเนี่ย
หน้านี้เขาจะไม่ค่อยเที่ยวกันเพราะมันมีน้ำเขาอยู่ มันมืดอ๋อเขาไม่ได้เปิดไฟ โอ้ถึงเนี่ย
ไปกันว่า
นี่มีลมผ่านด้วยอ่ะ
อันนี้ไปยังอ่ะ เรียน
โอ้มันมีลมผ่าน
แม่ก็ไปดีกว่า
เออไม่เขาคงมายังไม่น่าไปเพราะมันเป็นหน้าฝน
โอ้โหมีน้ำ
มันไม่ติดนะ
ใช่มันเป็นน้ำแฉะ
ไหลลงมาด้วย
อ้าวสองนี่
ไหน
อุ้ย มันอยู่เป็นห้า
ดูดีดีดีข้างบนนี้
ไหนดูดิ ไม่ไปแล้วเนาะ
ไม่ไปแล้วเนาะ
ปกติเขาจะเปิดไฟให้แสดงว่าเขาไม่ให้เข้าไปแหละ
ใช่ เขาไม่ให้เข้าอุ้ยเย็นอะ มีลมผ่านไปว่ะมันมีห้องเหมือนกัน
มันมีช่องลมแหละตั้งบนไง
แต่ไม่